สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รักในงานเกษตรรักในงานอาชีพรักในการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ พามาชมพระราชวังจันทร์นะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับเพื่อนๆ โบราณสถานครับ เมื่อก่อนเคยเห็นแต่ แถบอยุธยานะครับ วันนี้วันที่ 28 ครับ กรกฎาคม พ.ศ. 2568 นะครับ เป็นวันหยุด ของ พระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ เลยมีเวลาได้มาเที่ยวด้วยนะครับเพื่อนๆ พามาชมกันพร้อมๆกันนะครับ ไม่ตัดต่อ ประวัติความเป็นมาผมไม่ได้ศึกษานะครับเพื่อนๆ พิษณุโลกก็เป็นเมืองของ สมเด็จพระนเรศวรนะครับ ท่านเคย ปกครองอยู่เขตพิษณุโลกนะครับเพื่อนๆ แล้วใกล้ๆนี้จะมีศาลสมเด็จพระนเรศวรนะครับ เดี๋ยวเราไปกราบกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยว จบคลิปนี้แล้วจะพาเพื่อนๆไปกราบ ศาลสมเด็จพระนเรศวรแล้วไปกราบวัดพระใหญ่ที่นี่เขาเรียกวัดใหญ่ครับ วัดอะไรเอ่ย วัดพุทธชินราชนะครับ มาทุกครั้งเกือบทุกครั้งได้มากราบนะครับ ยังเช้าอยู่นะครับเพื่อนๆอากาศดีมาก
เอา อัดทางนั้นทำไมอ่ะ
อะไรติด
อะไรอ่ะ ชุ่ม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 
ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเจ็บจบอะไรเอ่ยจบทริปเที่ยวพระราชวังจันทร์นะครับ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ